ต้องไปร้านเนื้อค่ะ ถ้าเกิดเนื้อหมดตู้เย็นนี่ก็ต้องไปร้านเนื้อนะคะไป วันนี้ปั่นจักรยานนะคะปกติก็รถค่ะ อากาศดีก็ปั่นจักรยานได้ แดดร้อนลมเย็นค่ะ ลัดเลาะมาลัดลัดเลาะเลาะมาค่ะ ตามภาษาแม่อ๊อดนั่นแหละ ชอบไปทางลัด <laughs> ซึ่งนานกว่าเดิม มองก็ไม่เห็นนะในกล้องน่ะเพราะมันแดดจ้า ลมเย็นสบายค่ะ แต่ แดดร้อนเกิน เข้ากันพอดี ลมหนาวนะไม่ใช่ลมจะเข้าหน้าหนาวนะคะช่วงแกะหน้าเกี่ยวข้าวญี่ปุ่น ไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆค่ะ เห็นอะไรก็คุยให้ฟัง ช่วงนี้เปิดประเทศในที่นี้ก็คือออกกฎใหม่มาเรื่อยๆค่ะเช่น ไม่ต้องทำวีซ่าก็เข้าได้อะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ญี่ปุ่น ผลิตของออกมาเยอะ ผลิตออกมาเยอะเกินไป คนไม่เข้ามาเที่ยวในประเทศไม่ได้ซื้อของกลับประเทศนะคะ ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นประเทศผู้ผลิตขนมเยอะเนาะ ของฝากนั่นนู่นนี่ ผู้ผลิตน่ะจังว่าผู้ผลิตนั่นแหละ แล้วทีนี้ของมันก็ตุนไว้เยอะพอตุนไว้เยอะก็ เกิดการ ตกค้าง ทิ้ง ขาดทุนไปส่วนนั้นเยอะมาก ดูจากสภาพการนะคะ ไหนเอาไปได้ไหม ไม่ทันแล้วค่ะ นะ แม่ต้องกดปุ่มนะคะ ถ้าเกิดมันนานจนเกินไปเราก็ต้องกดปุ่มหรือไม่งั้นก็ตามมารยาทก็คือให้รถวิ่งผ่านไปเยอะๆก่อน <laughs> พอ ช่วงหนึ่งก็ต้องกด ไม่งั้นไปไม่ได้ค่ะรอนานเลย มองอยู่ว่าจะไปทางไหนใกล้ที่สุด ไปค่ะ คิดได้อะไรก็คุยให้ฟังนะ เห็นอะไรก็คุยไปได้ วันนี้เขามีแข่งกีฬานี่ที่สนามกีฬาอำเภอ สงสัยที่มัธยมหรือเปล่า โอ้นี่ร้านขายผักหยอดเหรียญประจำแม่อ๊อดนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมีแกลบถูกปวดใหญ่เลยขายแกลบด้วย <laughs> หรือว่าให้ฟรีก็ไม่รู้ ไม่ได้เข้าไปดู เราจะลัดเลาะ พี่ชั้นประถมไม่ใช่ ชั้นมัธยมแข่งกีฬานะคะมัธยมแข่งกีฬาเขาก็จะใช้สนามใหญ่เนาะ ไป ที่ออกกำลังกายประจำค่ะ ดูซากุระเริ่มร่วงแล้วนะคะ นี่ใกล้จะหมดต้นแล้วกว่าจะปลายเดือน 9ก็ หมดต้นละ เหลือแต่กลางแหละ ทางลัดแม่ออด ค่ะแม่ออดก็ลัดเลาะ ใต้ทางรถไฟชินคังเซ็นนะคะ เลาะไปเรื่อยๆ จนถึงร้านเนื้อพอดี ติดกับทางรถไฟชินคังเซ็นนะคะ ชินคังเซ็นสายนี้ตรงไปเป็นโตเกียวนะคะ โอโอมิยะแล้วก็ โตเกียวนะคะสถานี จากโอยาม่าไปโอโอมิยะ แล้วก็ไปโตเกียวค่ะ ถ้ารถไฟธรรมดา JR ก็ประมาณ1 ชั่วโมง 15 นาทีนะคะจากอุซึโนมิ จากโคกะไปจากบ้านแม่ออดไป1 ชั่วโมง 15 นาทีถ้าชินคังเซ็นจากโอยาม่า ไปโตเกียว 43 นาทีนะคะ เวลารถไฟญี่ปุ่น คือแน่นอนมากตรงเป๊ะๆนะคะ ไม่คลาดเคลื่อนค่ะคลาดเคลื่อนไม่ได้ นอกจากอุบัติเหตุเท่านั้น อ้อมไปด้านหลัง bonus time แม่ออดก็หากับข้าวให้ลูกนี่แหละค่ะได้ออกกำลังกายไปด้วย ออกกำลังกายเสร็จก็ไปกินหิว <laughs> เมื่อไหร่จะผอมบัดนี้ <laughs> นี่ ร้านเนื้อนะคะออกมาด้านหลัง วันนี้คนเยอะมากค่ะต่อแถวค่ะ เป็นร้านเนื้อที่เรียงแถวหนึ่งนะคะแล้วก็ถอยกลับไม่ได้นะคะ หยิบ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 แล้วก็ไปจ่ายแล้วก็โค้งออกมานะคะ โซนข้างนอกก็จะเป็นขนมนมเนยกับปลากระป๋องราคาถูกๆไม่ถึง100 เยนนะคะ โซนไข่นกกระทา หัว กาโกโก้100 เยนเองใหญ่มาก100 บาทเองเกาลัด เกาลัด ลูกปานกลางนะคะ100 บาท เทียม ก็มีกระดูกราคาถูกๆกระดูกอ่อน เอาไหม เอาก็ได้มา แล้วก็สามชั้นเด็กๆこれか。あ、すいません。あ、สวย สวย ตัวนี้ก็เนื้อสวยๆสเต็ก ตัวนี้สกิยากิ ขนมจีบ ก็ โซนเนื้อค่ะ เนื้อวัว วากิว วากิว นี่เนื้อเอ็น เอาไปตุ๋นก๋วยเตี๋ยวได้ ตรงนี้ก็จะเป็นของทอด ตู้น้ำหน้าร้านเนื้อ 80 เยนค่ะ เอ๊ะ 90 ราคาถูกมากไม่ถึง100 เยนเองราคาถูกมากค่ะ100 เยน 80 เยน 90 เยนนะคะ ตู้น้ำแต่ละที่ราคาไม่เท่ากันนะคะ ไป ไปค่ะ ปั่นกลับแล้ว ประมาณกี่กิโล3 กิโลครึ่งได้มั้ง ค่ะ นี่คือปั่นขากลับนะคะ นี่คือเส้น รอบเมืองนะคะเส้นออกมาชานเมืองแม่วัดอยู่นะคะ ก็จะมีต้นตะแบก ถนนเส้นนี้แม่วัดเคยทำคลิปไว้อันหนึ่งนะคะ พาขับรถผ่านเส้นนี้ถ่ายให้ดูไปสั้นๆ นี้ปั่นจักรยานนะคะ ปั่นได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ อากาศเย็นๆค่ะ เริ่มร่วงแล้วค่ะ นะ ปลายเดือนก็ร่วงหมดแล้ว ทั้งใบทั้งดอกนะคะ